นะครับ ก็ ตอนนี้ดึกมากแล้วครับ แล้วผมก็นอนไม่หลับ อยากจะ ที่ถ่ายวิดีโอนี้ก็อยากจะเอาไปทำเป็นตัวอย่างในการทำรายการทำเป็น พวก ตัวหนังสืออะไรอย่างเงี้ยครับ ก็ทำให้มัน น่าสนุกน่าติดตามน่าอะไรอย่างเงี้ยครับ ก็อาจจะเป็น ก็ ครับก็อยากให้เทปนี้เป็นตัวอย่างในการทำนะฮะ ว่าจะเป็น intro ที่แบบว่าตกลงมาปั๊บนี่หรือว่าจะเป็นพวกตัวหนังสือที่วิ่งไปวิ่งมาอะไรเงี้ยครับ ก็ อยากให้มันดูสนุกสนานครับก็เป็น ประสบการณ์ไปเรื่อยๆในการทำรายการ นะครับ ก็ตอนนี้ก็ ไม่ง่วงเลยอะร่างกายง่วงร่างกายง่วงแต่ว่า สมองไม่ง่วง ครับก็ไม่ได้นอนเป็นงี้มาหลายวันแล้วครับ ก็เหนื่อยอยู่ โอ้ย ไม่ดีจริงๆ หรือว่าที่จริงผมก็อยาก cast เกมนะผมมีความฝันว่าอยากจะ cast เกมนะ แต่มันก็ เป็นคน เล่นเกม ไม่เก่งฮะถึงขั้นกากเลยทีเดียว ก็คงทำไม่ได้นะ <laughs> ทิ้งไป ก็อยากจะ cover เพลง ก็คงทำไม่ได้ นะฮะเล่นได้อยู่คอร์ดเดียวคือคอร์ด C มีอะไรหลายอย่างที่อยากจะทำก็คงต้องเป็นตั้งกล้องแล้วก็คุยกับกล้องแบบนี้ฮะ มันเป็นรายการอะไรวะหรือว่า โอ้โหวิ่งเลยเอ้ยนี่กูกดถ่ายยังวะเนี่ย ก็ แค่นี้ดีกว่านะครับก็อาจจะ ครับแค่นี้ครับจบแล้วครับ